สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมกลับไปอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Arise Crossover นะครับ วันนี้เกมอัปเดตแล้วนะครับผมตามที่ผมได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าเบรุ G แจกฟรีมีอยู่จริง มีอยู่จริงแต่มีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขผมก็ได้บอกไปในคลิปที่แล้วเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพูดอีกทีหนึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับผมมาที่ขวาบนนะครับคำว่าเมนูนะครับนี่ครับกดได้เลยครับแล้วมาคำที่ update log ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่อัปเดตนะครับมันจะมีอัปเดตขีดเดียวกับ สอง ขีดนะครับ มันอยู่ใน สอง ขีดนะครับเลื่อนลงไปล่าสุดนะครับ use code G zero if you are rank S to claim ใช่ครับ ผมบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วว่าต้องมี rank นะครับ S ขึ้นไปถึงจะสามารถได้ G รุฟรีหนึ่งตัว G G รู้เลย C เอางี้พูดงี้ดีกว่าเบรุ G เออไม่ต้องพูดตาม C รุอะไรละเบรุ G เลยครับ วิธีการใส่โค้ดนะครับ มาที่ shop ครับเลื่อนลงมาครับ นี่ครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ G เอา G Z I R U spin อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ผมมีตัวเดียว เออ นี่ผม เออ ไม่ใช่ ผมมีสองตัวนะครับ ผมมีสองตัวนะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าโค้ดเนี่ยมันได้เบรุจริงๆ G Z I R U G C R U send อ่า นี่ครับ use code เสร็จเรียบร้อยครับ success แล้ว มาดูในกระเป๋ากัน อ่า นี่ครับ มาจริงครับ โค้ดเบรุ G แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเบรุมันไม่จำเป็นแล้ว ดาบมันตีแรงดูดิ เบรุมันตีแค่สี่ทีใช่ไหมดูดาบผมตอนนี้ดิสามร้อยเจ็ดสิบหกทีครับ <laughs> นี่แค่ rank C เนี่ย แต่ผมได้ sharp แปดมาไง เออ มันเลยตีแรงมากๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่า เออ พี่ครับ มือใหม่มันจะก้าวกระโดดไหม อย่างต่ำต้องเป็น rank S ก่อนนะครับ แล้ว rank S กว่าจะขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาพอสมควรอะโอเค เดี๋ยว equip เลยพี่ครับผมก็เดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ shop นี่ครับ มี game pass มาใหม่นะครับ คูณสอง drop chest แล้วก็นี่ครับ เป็นสัตว์ขี่และสัตว์บินใหม่นะครับ เขาบอกว่าเร็วกว่าของที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเหมือนว่าจะมังกรจะบินอยู่ที่ร้อยหกสิบห้านะ เออ แต่สัตว์ขี่ไอเสือเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะ ใครที่มีแล้วก็ฝากเป็นใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาซื้อนะครับ ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ มีการ boost นะครับ ก็คือของ boost ใหม่นะครับห้าอย่างนะครับ จะมี gem boost cash boost อี เอ็กซ์ พี boost นะครับผม ได้จากละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเก้า Robux สิบ นาที ถามว่ามันดีไหมอันนี้ มันดีครับ ถ้าลง dungeon มันดี สามสิบเก้า Robux นะครับ ได้ อ่า boost อี เอ็กซ์ พี boost cash boost gem มันดีนะครับ หรือนี่ครับทางล่างนะครับ ใครไม่ไหวนะครับ สามารถซื้อ Shadow Potion ได้นะครับ จะทำให้เงาเนี่ยตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับ drop ของนะครับ จะเพิ่มโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ นาทีนะ เออ ย้ำแค่ว่ามัน สิบ นาทีนะครับ มันดีไหมมันมันดีแหละนะครับ เอาไปลง dungeon อ่ะ เออ แล้วก็แบบใช้ drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันก็มีโอกาสได้ของมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ boost ตรงนี้ นะตอนแรกเนี่ยจริงๆเนี่ยเหมือนว่ามันจะต้องมีสองโค้ดปะแต่อีกโค้ดหนึ่งเนี่ยผมยังหาไม่ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาตีสี่ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ มันออกมาแค่โค้ดเดียว ผมยังหาอีกโค้ดหนึ่งไม่ได้อ่ะ อืมที่พี่แรกผมบอกว่ามันจะมาสองโค้ดใช่ไหมแต่ว่าเขาให้มาแค่โค้ดเดียวครับ อีกโค้ดหนึ่งยังหาไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะตอนนี้ผมมีหนึ่งร้อยสิบ คิว เอ นะครับ ดูซิว่าผมจะได้ดาบกี่เล่มนะ อุ้ยโหยได้หลายเล่มอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตีไปดิไม่ต้องเดินมาผมจะซื้อดาบเฉยๆเออตีไปไม่ต้องมานะไม่ต้องมาโอ้มันไกลเกินครับ โอเค เดี๋ยวกดซื้อดาบนี้ว่าจะได้สักกี่อันนะครับ
A few moments later.
อ่ะ หมดแล้ว ได้กี่เล่มเนี่ย เหมือนจะได้เยอะอยู่นะ ประมาณนี้จะทำเป็นถึง A ได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ผงอัพดาบกันดีกว่า เผื่อจะได้แตกดาบอันใหม่นะครับ อ่ะ มาถึงแล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe คลิปนี้ให้ผมสัก แปดสิบแปด ไลค์แล้วกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว แล้วก็แล้วแล้วนะประมาณ หก คลิปนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเกมนี้ของผมนะ โอเค Shadow Upgrade นี่ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วเบรุ G นี่คือ the best the best แล้วต่อไปก็คงเป็นดาบแหละ ดาบมันโหดมากๆ เดี๋ยวผมรวมก่อนนะว่าจะได้ทั้งหมดกี่เล่มนะ โอ้โห มีเยอะมากๆเลยครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอยากเก่งอยากโหดไวๆในเกม Arise Crossover ต้อง bew pakorn ไม่ว่าจะเป็นการ เอ เอฟ เค หาเบรุ rank G หรือการทำเบรุ rank เอส เอส แบบ full team มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรีอ่าโอเคครับ ตอนนี้ดาบที่ดีสุดของผมน่าจะเป็นดาบนี้แหละครับ Reaper A นะครับ คือตอนนี้เนี่ย C มันดีกว่า เพราะว่ามันมี sharp แปดไง แต่ไม่รู้ว่าถ้าจะเอา A ไป Evo เนี่ย เอาไปอัปเกรดเนี่ย มันจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า Shutdown for bug fix in some second เอ้า เดี๋ยวมันจะปิดเซิร์ฟแก้บั๊กครับ เดี๋ยว enchant ก่อน เดี๋ยว enchant ก่อน เดี๋ยวไม่ทัน อ่า อยู่ไหนเอ่ย นี่ มา ผมมีเท่าไหร่อ่ะ อันเนี้ยใช้ห้าสิบเจ็ด rare power dust ผมมีเท่าไหร่อ่ะ power dust ผมมีหนึ่งพัน ได้อยู่มั้ง มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอทีเดียวเลยได้ไหม ทีเดียว sharp แปดเลยจะได้ไม่เปลืองครับ จะได้เก็บไว้ทำ S ไป loot หนึ่ง loot สาม เพิ่มโอกาสการได้ dust อืม ปึ๊บ loot สาม วอลเปิล วี ไอ sharp มาไหม sharp มาไหม ไม่ก็เอาธาตุก็ได้เอาธาตุฟงธาตุไฟอะไรก็ว่าไปเนี่ย ไม่เอาอันนี้ได้ไหม ไป sharpness สี่ มันยังไม่โดนใจว่ะ sharpness ถ้าเป็นห้าเนี่ยจะดีเลยนี้เป็นสี่ถ้าไอที่อยู่ทางขวาเนี่ยจะเป็นหกไปอีกละ ไปอีก เฮ้ย มันใช้เปลืองจังวะ ผมผมผมกดเปลืองไปปะ ไม่หรอมั้ง ไม่หรอมั้ง มันน่าจะหาไม่ยากปะ ยากครับ หายากครับ หายากครับดูดีเลยนิดเดียวแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร คลิปนี้ผมมา มาสุ่มให้ทุกคนดูอยู่แล้ว ไปต่อเลย sharpness แปดมา sharpness สอง sharpness สองเงี้ย อุ้ย sharpness เจ็ด ตีหนึ่งจุดศูนย์สอง คิว เอ เอาก่อน เสียดัตไปเยอะแล้ว เอาก่อน <laughs> ต้องต้องเอาแล้ว ไม่งั้นเสียดัตไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวมันได้ของเกลือเหลือ โอ้โห หมดพอดีเลย แร่พาวดัตหมดพอดี ต้องไป เอ เอฟ เค ต้องไปฟาร์ม dungeon อีกแล้ว อ่า โอเค หวานไป เกมผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะ เขาจะแก้ bug ไม่รู้ว่าจะให้โค้ดใหม่มาเลยหรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน อ่า โอเคครับ ผมก็เข้าเซิร์ฟมาใหม่นะ แล้วก็ใน Discord เนี่ยก็มี log ขึ้นมานะครับ แต่เหมือนในเกมเนี่ย log จะไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมผมดูก่อนตอนแรกดูแล้วครับ มันไม่มีอ่ะ นี่ครับ มาดูในนี้แทนแล้วกันนะครับ อัปเดต log นะครับผมก็คือแก้ bug นะครับ แล้วก็ปรับ balance นิดหน่อยนะครับ แก้ bug กิล นะครับผมไม่โชว์จำนวนอ่าคนอย่างถูกต้องนะครับ ก็คือ เออในใน clan มีห้าสิบคนเงี้ย โชว์สิบคนอะไรเงี้ยก็ก็แก้แก้ไปครับ แล้วก็แก้น้ำยา potion นะครับ มันใช้งานไม่ได้ เอออ่ะว่านไปนะครับ แล้วก็นี้แก้อ่า display ตัวละครของผู้เล่นนะครับ มันไม่โชว์เพชร เพชรมัน bug อะไรอ่ะนั่นแหละครับ แล้วก็แก้ mobile user นะครับอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ ขอข้ามไปเลย นะครับ แล้วก็มีการปรับนะครับ buff shop โอ้ เหมือนว่าไอสัตว์ขี่นะครับกับสัตว์บินเนี่ยไอมันสัตว์ขี่กับสัตว์บินมันอันเดียวกันไม่ใช่เหรอสัตว์ขี่นะครับจำพวกบินได้กับอ่าที่เป็นเสือเนี่ยเหมือนว่าจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับนี่ Better Performance นะครับ ให้ประสิทธิภาพมันดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ Guild Gem Leaderboard นะครับ ตอนนี้จะโชว์ donate ทั้งหมดนะครับผมจากทุกคนอือฮึอ่านี่โค้ดมาจริงด้วยครับ use the code potion นะ to get some potion ลองใช้กันดีกว่า อ่าไหน มาเข้ามาในเกมแล้วไหนลองใช้สิได้อะไรวะโค้ดอะ ได้ potion นั่นแหละ แต่ว่ามันจะได้เป็นกระปุกหรือว่ามันจะกดให้เลย เป็นกระปุกอะไรวะ เป็นขวดดิ <laughs> เออแต่มันก็เหมือนกระปุกอยู่แล้วแหละ อ่ะ มาใช้เลยปึ๊บ ได้แล้ว แล้วไง อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าจริงด้วย ไหนเอ่ย อ่า นี่ได้มาเป็น Shadow Potion นะครับ แล้วก็ได้ Cash Boost นี่เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ น่าจะไม่จำเป็นอ่ะ <laughs> ได้ ถ้ามันมีเพิ่มแบบตีดาบแรงขึ้นงั้นงั้นน่าซื้อก็น่ากดอยู่อะ เกมผมก็คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe คลิปนี้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่องกิลเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำคลิปอีกทีนะครับ ก็สวัสดีไปครับผม เย้